น้ำมันลงเยอะไง นี่ไงตรงเนี้ย
ใช่แล้ว ชื่อถึงแล้วครับ สวัสดีครับทุกคน พบกับผมกอล์ฟจินะครับ
Okay.
วันนี้ผมพาทุกคนมาตกปลากันที่คลองห้า วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาลองสำรวจหมายที่คลองห้าดูครับ
Okay.
หมายดังตอนนี้อยู่ที่คลองเปรมนะฮะ โอ้นานาตกกันเพียบเลยครับ แล้วก็มี คลองสามอีกที่หนึ่งนะฮะ ตอนนี้เป็นหมายดังอยู่ ผมก็เลยหนีมาลองตกคลองห้าดูครับ หมายดังเก่าครับ นี่ฮะ วันนี้ผมมากับผบ.นะผบ.นั่งตกอยู่ตรงนู้นนะครับ โน่นนะครับ โอ้ หนีไปตกอยู่คนเดียวเลยอีกแล้วครับ ก่อนเปิดคลิปซัดมา2ตัวแล้วครับปลาตะเพียนไซส์สวยๆแล้วครับ4นิ้วเลยครับ <laughs> หมายที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ ถ้านานาท่านใดอยากจะมาตกครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ปักหมุดไว้ให้ครับ
Okay.
เดี๋ยววันนี้ผมจะตก2ระยะนะครับ ใช้คันระยะ 3.61 คันนะครับ กับระยะ 5.4 เมตรครับ
Wow.
ลองดู2ระยะนะครับ ว่าปลาจะเข้าระยะไหน สายเมนที่ผมใช้วันนี้เป็นสายเมน 10 ปอนด์นะครับ ชิงหน้าใช้ 8 ปอนด์ครับ 2 ตะขอครับ ตัวเบ็ดทรงชินุครับ เบอร์ 0.8 ครับผม วันนี้จะตกเป็นไม้ตายนะครับ ไม้ตายตะโกวิ่ง 1 คัน ไม้ตายตะโกวิ่งจะใช้ตกในระยะ 5.4 ครับ ส่วนไม้ตายเบาจะตกในระยะ 3.6 ครับ นะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับว่า วันนี้ผมจะได้ปลา มาให้นานาได้ชมกันหรือเปล่า ไปเลยครับ ปลาตะเพียนครับ ไซส์น่ารักเลย ตัวแรกครับ ปลาอะไรอ่ะ โอ้ได้เหมือนกัน ปลาไซส์นี้หรือ ปลาตัวที่สอง
อันนี้ปลาผอบอนะครับ เตรียมรับนะครับ มันหนัก
มาแล้วครับ อ๋อครับ
ห้าจับครับห้าครับ
โอ้ปลานิลครับ
มือไม่รอดครับ
โอ้ไซส์งาม
โชว์ก่อนครับ
นะครับ โอเคไหม ดูครับโอ้โหผบ.จัดมาไซส์งามครับปลานิลมาแล้ว ถอดอย่างเดียว อุ้ย ถอน ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย โดนดิโอ้โหโดนครับ โอ้ โอ้โดนไม้โถ นึกว่าอะไร นะครับ <coughs> อาหารที่ผมใช้วันนี้ เป็นสูตร ที่ผม เทส ผสมขึ้นมาเองครับ ลองเทสดูครับ ผสมกับหัวเชื้อน้ำหมักผลไม้รวมนะฮะ แล้วก็ผสมขนมปังปั่น
Okay.
เพิ่มความเหนียวฮะ นี้ผมก็จะเกี่ยวชิ้น ขนมปังครับ บีบตูด แล้วก็ใช้อาหารหุ้มครับ นี่ครับ จับจีบบีบตูด ขนมปังบีบแค่นี้ครับ เกี่ยวไขว้มา แล้วก็บีบ เข้าตัวเบ็ด ไม่ปล่อยให้ฟูครับบีบ แล้วจับจีบครับ ข้างล่างไม่ต้องบีบครับบีบแค่ตรงปลายตะขอเนี่ยครับ ไปครับ โอ้ไม่ถึง ไม่มีแรงไม่เป็นไร อันนี้ก็8 โมงเช้าแล้วครับ เอ้าลงไปมีอาการเลยครับ ไปกินไวครับ โอ้ ทุนจมลงไปครึ่งแล้วครับ ปลาเข้าเหยื่อแล้วครับ ส่วนมากตอนนี้จะเป็นปลาเล็กเข้านะฮะ เดี๋ยวอีกสักพัก จะ ปั้นเม็ดตกแล้วครับ เดี๋ยวตอนนี้จับจีบ ไปก่อน ปลาเล่นเหยื่อครับ นะครับ โอ้ปลาเล่นเหยื่อ มีการครับ อ๋อ เขาสั้นก็มาแล้วครับ เหมือนจะกินแล้วครับโดนครับ โอ้โห ปลาตะเพียนน้อยครับ ปลาอะไรครับปลากระมังครับ ปลากระมัง อ๋อ นี่ครับ ปลากระมังครับ ใส่ปลาเกลือ โอ้ มันยาวก็เหมือนตอดอยู่
โอ้ย
โอ้ได้มาอีกแล้วครับผบ.
รับนะคะ หย่อนไม่ได้นะคะมันตกเพราะเบ็ดมันกว้าง จะตกน้ำเธอ
นี่ครับ ปลาตะเพียนครับ ไซส์สวยๆเลย โอ้คันยาวกินครับคันยาวกินครับ อุ้ยไปแล้วครับ ไม่ทันครับเมื่อกี้ วุ่นวายแล้วครับทีนี้ โอ้โหจมมิดไปเลยครับเมื่อกี้นี้ มัวแต่ปลดปลาอยู่เอาไม่ทันครับ <laughs> เอายังตอดอยู่ตอดอยู่
เขาขอเขาหางได้ไหม
เอาไปดิ
เหนื่อยแล้วอ่ะ
เอาของเอาอาหารออกแล้วก็เอาไปใส่ดิ
เขาเดินเหนื่อยแล้ว
ยังไงฮะเงียบครับ เมื่อกี้จมฮวบลงไปเลยฮะ เอาไม่ทัน เฮ้ยจมไปแล้ว <laughs> ไอตัวนี้นี่เองครับ ใสเบลเริ่มเลยครับกลางคลองครับ <laughs> โอ้ยน่ารักเกิน สงสัยติดนานแล้วมั้ง ปล่อยครับไป ตามแม่มา กำลังวุ่นวาย เดี๋ยวผมจะ ผสม นวดนิ่มสัก หน่อยนะฮะ เอาน้ำผลไม้รวม ที่ผมหมักไว้ ผสมเข้าไปอีกหน่อยฮะ นี่ฮะ ที่ผมหมักไว้ น้ำหมักผลไม้รวมครับ เข้าไปดู วิธีทำได้ ใน YouTube ได้เลยนะครับ ผมทำไว้ให้ดูแล้ว ใส่ไปครับ ผสมไปหน่อย มีเนื้อปนไปด้วยก็ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ มีเนื้อมีเม็ด ลูกยอ ปลาชอบครับ กลิ่นหอมดีครับ นวดครับ เดี๋ยวจะตกนวดนิ่มแล้วครับ นวดครับ นวด นวดให้มันเหนียวไปก่อนครับ นี่ฮะ เอาถอนครับ ถอน ถอน ทุ่นไหลไหม ถอนครับ จึ๊ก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  โดนครับ โอ้โห มีไซส์ครับ ดึงครับ ดึง โอ้โห โอ้มีไซส์อยู่ครับ มีไซส์อยู่ครับ โอ้ย โอ้ปลา ปลานิล ปลานิล โอ้มีไซส์อยู่ครับ อุ้ย หลุดครับ โอ้ หลุดเฉยเลย โอ้ไม่หลุดครับ ขาดครับ หลุดครับ หลุด หลุด เสียดายครับ มีไซส์ด้วยครับ โอ้เสียดายเลยครับ เห็นหัวอยู่ครับ ปลานิลครับ ปลานิลไซส์สวยเลยครับ เอาใหม่ครับ สงสัยเข้าไม่เต็มปากครับ ลองนวดนิ่มดูครับ ปลานิลไซส์สวยเลยครับ เสียดายจริงๆ เอาใหม่ อุ้ยไปแล้วครับ โดนครับ ปลาตะเพียนฮะ <laughs> ปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียนครับผม เก็บไว้ก่อนแต่เสียดายปลานิล เอาหรือเปล่าครับ วุ่นวายดีครับสองคัน อีกต่อครับ ไม่โดนครับ ลงเอาเลยฮะ คันยาว ปลาน้อยหรือเปล่า คันสั้นก็เอาฮะ ไม่รู้จะเอาคันไหนก่อนละ เอ๊ะ มันยาวเหมือนทุ่นเดินฮะ เฮ้ย ยึก ยึก อีกที โดนครับโอ้โห ปลาหมอครับ ปลาหมอฮะ ปลาหมอนะครับ <laughs> ปลาหมอ มีอาการนะฮะ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ มีอาการฮะเอาแล้วครับ โดนครับ สวยๆหน่อย ปลาตะเพียนครับผม ใส่ดีขึ้นมาหน่อยครับ ปลาตะเพียนครับผม โอ้ ชอ อ๋อมีอาการอันเล็กมีอาการ โดนครับ ตะเพียนน้อย นี่ครับตะเพียนน้อย บวกหนึ่ง โอ้ ไหลครับโดนแล้วครับโอ้ อ๋อพัน ตะเพียนครับตะเพียน ปลาตะเพียนนะ <laughs> ใส่ดีใส่ดี จะโดนปลาตะเพียนอีกแล้วมั้งเนี่ย ตอดอย่างนี้ สั้นหายไปแล้ว โดนหลอกครับโดนสับขาหลอก ไปแล้ว โดน ปลาตะเพียน รอกินแหละ ตะเพียนใส่ทอด ทอดกรอบ นี่ฮะ นับหนึ่ง ยาวเหมือนทุ่นเดินนะ เหมือนทุ่นเดินนะ เล็ก แล้วก็กินนะ ทุ่นเดินนะทุ่นเดิน อันเล็กไปแล้วครับ โดนครับ ตะเพียนอีกแล้ว เพียนอีกหนึ่งแต้ม เอาละครับ ได้เวลา กลับบ้านแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงกว่าๆแล้ว เดี๋ยวเรามาดูผลงานครึ่งวันเช้ากันครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ นี่ครับ ส่วนมากจะเป็นปลาตะเพียนนะ ได้ปลานิลมาตัวหนึ่งครับ ขอบอได้ปลานิลไปตัวหนึ่ง ผมทำหลุดไปตัวหนึ่งครับปลานิลไซส์ใหญ่ ปลาตะเพียนไซส์สวยนะ แล้วก็ปลากระมัง โอเคครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ